ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาสรุปสองตัวล่างกันนะครับสรุปสองตัวล่างกันนะว่า จริงๆทั้งหมด มันก็เลขสิบสองชุดนะสิบสองชุด ชุดเนี้ยไอชุดหลังเนี่ย เลขสี่ตัวเนี้ย ก็คือเขามาได้ทั้งบนทั้งล่าง อ่ะถ้าเกิดว่ามาล่างผมก็เลยเอามาเขียนไว้ตรงนี้ด้วยนะแต่จริงผมจับอยู่ แปดชุดก็คือศูนย์ ศูนย์กับห้านะครับ ศูนย์กับห้า ที่ที่ผมจับไว้นะ ศูนย์นี้งวดที่แล้วนี่มันเข้าสี่หกนะครับ วันนี้ มันเป็นห้าศูนย์กับแปดสามรองก็คือหกเจ็ดเพราะฉะนั้นจับห้าสาม ห้าแปด ห้าหก ห้าเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแล้วไอ้ห้าหก หกห้าเนี่ยมันก็มาตรงกับชุดนี้พอดีนะครับ อ่าตอนแรกผมว่าจะฟันไปที่เลขห้า นะ ห้าบนห้าล่างหรือเปล่าวันนี้ผมว่าจะฟันไปที่ หกห้าอย่างนี้นะ ว่าจะฟันไปที่หกห้า แต่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเลขวิ่งมาให้ดูอีก นะครับ มันเป็นสูตรเก่า นะ สูตรเก่า คิดว่านะครับ สำหรับท่านที่ชอบคิดก็ชอบคำนวณนะบางท่านก็อาจจะจดสูตรไว้ แต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับบางท่านก็ไม่ได้จด ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูไป แล้วก็ทำให้พี่น้องที่เข้ามาใหม่ดูด้วยนะ นะ ที่ เพิ่งเข้ามาเจอเพิ่งเข้ามาติดตามนะครับก็อาจจะ ถ้ามาเห็นก็ไม่รู้ที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับ ก็เลย มาทำให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วนะครับสูตรนี้มันเป็นสูตรบนแล้วมันเป็นสูตรเก่าของเรานะครับที่ใช้มาก็คือตัวนี้แหละ ใช้สามตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ ใช้สามตำแหน่งร้อย ร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างผมหากินอยู่แค่นี้แหละไม่ไปไกลหรอก นะ มันเป็นสูตรเก่าของเราที่จริงมันย้อนย้อนขึ้นไปได้อีก นะครับ เก้านะครับเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบหกเพราะฉะนั้น เลขของเราก็คือเลขหก เลขวิ่งนะครับวิ่งหก นะ ถ้าพี่น้องจำได้ผมจะเขียนว่าหกแล้วก็บวกห้าคงที่นะมันก็จะได้หกกับหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นหกกับหนึ่งอย่างนี้ แต่ไอตัวหนึ่งเนี่ยเราจะเราจะ ไม่นำมาใช้เพราะว่า มันไม่ค่อยมาหรือมาเอามาใช้ก็ต้องเอาไว้เป็นตัวรองเพื่อ เอาไว้ชนกับสูตรอื่นว่า หนึ่งมาไหมอย่างนี้นะครับ ดูไปนะครับเก้า บวกหกเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบหกวิ่งหกนะครับวิ่งหกออกศูนย์ หก สามเลขหกนะครับ มาที่หลักสิบบน งวดต่อไปนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้า เท่ากับเก้านะครับเราต้องวิ่งเก้า ผลออกที่ สาม เก้า ห้า เก้าหลักสิบนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักร้อยสิบล่างหน่วยล่างสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ นะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบเท่ากับเลขศูนย์เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งศูนย์ ผลออกที่หก ศูนย์ สามนะครับเลขศูนย์ อันนี้ก็คือย้อนย้อนย้อนหลังให้ดูนะพี่น้องยังไม่ไม่ต้องอย่าเพิ่งเลื่อนข้ามนะครับมันเป็นสูตรเก่าจริงแต่มันมี หลายท่านก็น่าจะเลิกใช้ไปนะครับเดี๋ยวดูไปก่อนว่าการพลิกแพลงสูตรมันจะอยู่ตรงไหนนะ งวดต่อไปนะครับหก บวกเจ็ดบวกเก้า หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้าเท่ากับยี่สิบสองเพราะฉะนั้นวิ่งตัวเดียวก็คือวิ่งสอง ออกหก สอง หกนะครับเลขสอง ตำแหน่งหลักสิบ ส่วนมากนะครับ หกหลักสิบ เก้าหลักสิบ ศูนย์หลักสิบ สองหลักสิบเห็นไหม อ่า งวดต่อไปนะครับหก บวกเจ็ด บวกแปด หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปดเท่ากับยี่สิบเอ็ดวิ่งหนึ่งนะครับ งวดต่อไปวิ่งหนึ่ง ออกสี่ แปด หนึ่งนะครับสี่ แปด หนึ่งเลขหนึ่งเขาไปที่หลักหน่วยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นวิ่งตัวเดียวนะ อ่า งวดต่อไปนะครับ สี่ บวกเก้าบวกศูนย์ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สามบวกศูนย์ก็คงได้เลขสาม เราจะวิ่งสามนะครับแต่ผลออกที่ห้า เก้า แปดกับเจ็ด เก้า นะ ถ้า ถ้าสามเราไปบวกห้า ก็ต้องเป็นแปดเพราะว่าหกบวกหกบวกห้ามันสิบเอ็ดใช่ไหมมันจะเป็นเลขตัวแทนกัน สามบวกห้าเป็นแปดแต่ แต่ก่อนเราจะใช้อยู่สองตัวแต่วันนี้ เราจะไม่ใช้อย่างนั้นผิดคือผิดไปนะครับ ต่อไปนะครับห้า บวกเจ็ด บวกเก้านะครับห้าบวกเจ็ด เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะได้เลขหนึ่งนะครับวิ่งหนึ่ง หลังจากที่หลุดไปนะครับ เราวิ่งหนึ่ง ออกหนึ่งหนึ่งหก เห็นไหม ออกหนึ่งหนึ่งหกปุ๊บ มันกลับมาเดิน งวดต่อไปนะครับงวดต่อไป ทีนี้แหละมันจะเริ่มเข้าประเด็นแล้วทีนี้นะแต่ก่อนสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรเลขบนนะครับสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรเลขบน ทีนี้มันจะเริ่มเข้าประเด็นแล้ว งวดต่อไปนะครับหลักร้อยบนสิบล่างหน่วยล่าง นะครับ หกอ่าไม่ใช่หนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้านะครับวิ่งเก้า เก้าเขาก็มาหลักสิบ บนเหมือนเดิมนะครับ งวดต่อไป นี่แหละ ทำไมผมยังยังยัง ยังสรุปเลขล่างไม่ได้คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วแต่วันนี้แหละจะสรุป นะเลขล่าง หกนะครับบวกหกบวกศูนย์ หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สองบวกศูนย์ก็คงได้สองนะครับเราจะวิ่งสองกัน สอง เขาจะไม่มาบนแล้ว นะครับเขาลงล่าง นะมันเป็นสูตรเก่าคิดว่าหลุดแล้วบางท่านอาจจะเลิกใช้ผมก็เลิกใช้เหมือนกันแต่ทีนี้ว่าเปิดดู สูตรเก่าๆหลายๆสูตรแล้วนะครับ สูตรเก่าๆ ที่เลิกใช้มั่งอะไรมั่ง พอดีเปิดไปเจอแล้วก็เอ้ย ปกติแล้วมันเข้าเข้าแล้วมันหลุด หลุดแล้วมันไปไหนมันลงล่างนะครับหกบวกหกเท่ากับสิบสอง สองบวกศูนย์ได้สองเราวิ่งสองนะครับผลออกที่สี่ สอง นะ งวดต่อไปนะครับ ห้า บวกสี่บวกสองนะ ห้า บวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดเราจะวิ่งหนึ่งนะครับงวดต่อไปเราจะวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่ง ผลออกที่สาม หนึ่งล่างนะครับเลขล่างออกสาม หนึ่งนะข้างบนห้าศูนย์สี่ หนึ่งไม่ไปบนนะหนึ่งลงล่างนะครับ หนึ่งหลักหน่วยมาที่หลักหน่วยนะ งวดต่อไปนะครับ อ่า ห้า ห้า บวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเราจะวิ่งเก้านะครับวิ่งเก้า ผลออกห้าศูนย์สามแปดเก้า เก้า มาหลักหน่วยล่างอีกนะครับ เห็นไหมสองมาหลักหน่วย หนึ่งหลักหน่วย เก้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปนะ งวดต่อไป ห้า หลักร้อยคือห้านะครับ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามได้เลขสาม ห้าบวกแปดเป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกเก้า เท่ากับสิบสองได้เลขสองนะครับ เราจะวิ่งสอง ผลออกที่สามสามหกสองหนึ่งครับ งวดต่อไปนะครับ หลักร้อยคือเลขสาม สาม บวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นเลขหกเราจะวิ่งหกงวดต่อไป นะครับ เห็นไหม หกไปไหนครับหก หลักหน่วยล่างนะหกก็ยังอยู่หลักหน่วยล่าง งวดนี้นะครับงวดที่จะถึง หลักร้อยก็คือ เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหกเป็นสิบ ได้เลขศูนย์นะครับเราจะวิ่งศูนย์งวดนี้ ศูนย์ นะ สังเกตได้ว่านะครับ เขาจะมาเก้างวดที่ว่าออกหกเก้าศูนย์หลังจากนั้นนะครับ สองเห็นไหม สองหลักหน่วยหนึ่งหลักหน่วยเก้าหลักหน่วย สองไปหลักสิบ หกมาหลักหน่วย นะครับ ถ้ามาเนี่ยเขา เป็นไปได้สูงว่าเขาจะมาหลักหน่วยนะครับศูนย์ หลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าตามตามสูตรนะตามที่พี่น้องเห็นนะครับ นะ ร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างแค่นี้แหละคือตัววิ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เลขล่างที่ได้จับไว้ให้ก็ยังเป็นตัวชุดเดิมนั่นแหละตอนแรกผมใจนะมันรักห้านะครับมันชอบห้าแต่ทีนี้มาดูสูตรเมื่อกี้แล้วนะ ศูนย์ เขาก็เด่นไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะฉะนั้น นะ ถ้าศูนย์ถ้าพี่น้องมั่นใจว่าศูนย์เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะ ถ้าศูนย์มา แต่พี่น้องเห็นไหมว่าเมื่อกี้นี้เขาชอบมาหลักหน่วยนะ แปดศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็อย่างว่าแหละเพราะว่าเลขล่างผมไม่ได้ปักหลักเด้อไม่ได้ปักหลักนะครับ เขาก็เคยมาหลักสิบครั้งหนึ่งเหมือนกันนะที่ว่าออกสองหนึ่ง นะ จริงๆผมจะฟันห้าแต่ว่าศูนย์เขาก็เด่นล่างเหมือนกันนะครับ เออ ห้า ศูนย์ นะ เขาชอบออก สามศูนย์เมื่อกี้ออกเลขคู่คู่นะสี่หก วันนี้มันน่าจะเป็นคู่ขี้หรือขี้คู่หรือเปล่า ออกคู่คู่อีกมัน เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สามนี่แหละเด่นสุด นะแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเลขวิ่งเลขอะไรก็ก็จับใส่ได้นะ ล่างวิ่ง ศูนย์ นะครับ ตัววิ่งนะวิ่งศูนย์ คาดว่า เขาน่าจะเดินต่ออยู่เพราะว่ามันเป็นสูตรระยะยาวนะครับแล้วก็ เดินมายาวเพียงแต่ก่อนนั้นเขาเป็นสูตรบนแล้วเขาลงล่างมา สี่ห้างวดนะครับ นะ หนึ่งสองสามสี่เออห้างวดเขาลงล่างมาห้างวดนะครับ เขาลงล่างมาห้างวดงวดนี้ถ้าศูนย์มาล่างก็น่าจะเป็นศูนย์สาม นะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ถ้า ก็ บางทีนะครับผมอาจจะตัดเลขผิดนะแต่ผมชอบศูนย์สาม หรือว่าแปด แล้ว มันมันถ้าตามหลักนะตามสูตร มันน่าจะเป็น สามศูนย์นะครับ แปดศูนย์อ่ะถ้าถ้าถ้า จริงๆชอบหมดทุกตัวนะครับแต่ศูนย์เนี่ยเขาเขาชอบมาหลักหน่วยนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ ถ้าว่ามันจะออกเป็นเลข คู่หมด อีกหรือเปล่าเป็นเลขคู่คู่หรือเปล่าถ้าไม่ไม่เป็นเลขคู่คู่หมดมันก็มีอยู่สองคู่เด้อ ก็คือสามศูนย์กับเจ็ดศูนย์ นะครับแต่ถ้าเป็นเลขคู่คู่หมดมันก็เป็นแปดศูนย์กับหกศูนย์อันนี้แล้วแต่ดวงของพี่น้องนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบสามศูนย์ศูนย์สาม นะ ถ้าว่าเป็นคู่คู่อีกมันก็มีสองชุดนี้ถ้าเป็นคู่คี่มันก็เป็นสองชุดนี้ แค่นี้นะครับ บางท่านก็บอกโอ้แล้วสรุปสรุปให้ตัวไหนกันแน่ นะ ผมก็อยากให้หมดนั่นแหละเพราะว่าผมกลัวตัดผมผมกลัวผมตัดผิด นะแต่ ในเนี้ยมันอาจจะติดให้เห็นนะครับภายในโครงสร้างของผมเนี่ย น่าจะติดให้เห็น เออลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไอ้นี่อีกหน่อย นี่ ก็คือสูตร สูตรล่างสองตัวมาตัวนะครับ งวดที่แล้วมันก็เข้านะมันได้เก้ากับสี่เห็นไหม แล้วมันมาตัวหลังนะ ส่วนใหญ่ นะ ส่วนใหญ่มันจะมา ช่วงหลังๆมันจะมาตัวหลังนะครับ เจ็ดมา ศูนย์มาตัวหลังสองมาตัวหน้าหลังจากนั้นเนี่ยเห็นไหม สามเก้าสองสี่ เขาจะมาตัวหลัง เขาจะมาตัวหลังจริง นะ ชอบมาตัวหลังแล้วศูนย์ก็พี่น้องเห็นก็ศูนย์เมื่อกี้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นห้าผมก็ไม่ตัดนั่นแหละมันมันลำบากใจตรงนี้กลัวตัดเลขผิดเหมือนกันนะครับ นะ ถ้าห้ามามันมันชนกันที่ตัวนี้ นะครับมันก็ต้องกลับตัวด้วยนั่นแหละห้าหกหกห้า นะครับ นะ เดี๋ยว ไอ้นั่นผมไปไหนละ ชุดโครงสร้าง อ๋อโอเคเจอละ ชุดโครงสร้างอ่ะ สามศูนย์มีนะครับ หกศูนย์มี ไม่มีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ อืม ไม่มีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับถ้าจะตัดให้น้อยชุด เพราะฉะนั้นสามศูนย์น่าจะเด่นสุด มีสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ นะ สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ ไม่มีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ โอเค งั้นถ้าศูนย์มา ผมฟันไปสองหางนี่แล้วกันเด้อ สามศูนย์กับหกศูนย์ นะครับถ้าศูนย์มานะ ให้กลับตัวด้วยเด้อ สามศูนย์ศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์หกถ้าศูนย์มานะครับกันไว้นิดนึง ถ้าศูนย์ไม่มาก็เลขห้า ห้ามาก็น่าจะเป็น ห้าหกหกห้านะครับ คือตัวเด่นสุด เดี๋ยวผมผมไอ วงตัวนี้ให้ด้วยก่อน ว่ามันต้องกลับตัวด้วย ก็เลขตัวเดียวกันนั่นแหละแต่วงให้มันมันเยอะเฉยๆอืมวงให้มันหลายตัวดี พี่น้องจะได้หมดตังค์เยอะๆ อุ้ย <laughs> กำไรมันจะได้เหลือน้อยหน่อยนะอย่าเอากำไรเยอะเลย เอ่อห้าสาม มีนะครับเนี่ย ที่เหลือนี่เข้าหมดเลย ห้าสามไอหกห้ามีอยู่แล้ว ห้าสามห้าสี่ก็มี เห็นไหมถ้าห้านี่มันจะเยอะกว่าศูนย์ ห้าสามห้าสี่ห้าแปด ห้าเจ็ดก็มีห้านี่มีทุกตัวเลย นะครับ เอ่ออ่ะ หกห้าห้าหกแล้วใช่ไหม เอาเอาเลขคี่ๆทั้งหมดสักชุดหนึ่งดิ ว่าเมื่อกี้มันออกคู่ๆแล้วนี่ อ่ะ มันจะเป็นคู่ๆอีกหรือเปล่าคู่ๆอีกไม่น่าใช่นะ แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดแหละลูกกลมๆนะครับอ่ะเอาตามนี้แล้วกันนะครับเป็นชุดสรุปล่าง นะ จริงๆผมชอบห้าแล้วมาเจอสูตรเมื่อกี้นี่มัน มันก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะมานะถ้ามันจะหลุดก็ช่วยไม่ได้ นะ แล้วมันลงล่างมา ห้างวดนะครับมันเป็นสูตรเก่าที่เราใช้มามานานแล้วล่ะ ให้วิ่งศูนย์นะครับ ลองห้า วิ่งศูนย์ลองห้านะ เออ โอเคแล้วกันเนาะเอาสรุปเอาตามนี้แหละห้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามห้าหกหกห้าศูนย์หกหกศูนย์แค่นี้ก็พอนะหรือใครมีกำลัง นะครับจัดไป แล้วก็ ถ้าเอาแบบไม่คิดอะไรมาก ชุดโครงสร้างนี้นะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างก็เอาตัวที่ผมวงไว้แหละ กลับตัวด้วย นะ น่าจะติดให้เห็นหนึ่งชุดบางท่าน งวดที่แล้วผมก็วงให้อยู่นะ แต่ผมขี้เกียจกลับไปเก็บ ใบไว้ใบมันหายไปไหนไม่รู้ งวดที่แล้วก็วงให้ก็เข้าอยู่งวดนี้ก็ลองวงดูมันจะเข้าบนไหมเข้าล่างไหมหรือว่ายังไง นะเอาตามนี้ก็ได้ไม่คิดมากซื้อบนซื้อล่างไปเลย ชุดโครงสร้างนี่ ยังไงติดให้เห็นแน่นอนละหนึ่งชุดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่ากับสรุปล่างแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหรือว่าคลิปคลิปต่อไปเป็น ชุดสรุปบนนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ